ประเด็นเรื่องอธิปไตยของกัมพูชาที่สมเด็จฮุนเซนกล่าวไว้นั้นเป็นหัวใจสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคงทางความคิดของประเทศหนึ่งที่ต้องการยืนหยัดบนหลักการไม่ใช่อารมณ์หรือการตอบโต้ทันทีแต่เป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่ากัมพูชามีศักดิ์ศรีในฐานะรัฐเอกราชที่ไม่จำเป็นต้องไปวิงวอนหรือร้องขอให้ประเทศใดเปิดจุดผ่านแดนเพราะในโลกของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการตัดสินใจเช่นนี้เป็นผลจากการเจรจาที่เท่าเทียมและเป็นการประสานผลประโยชน์อย่างสมดุลระหว่างทั้งสองฝ่ายคำกล่าวนี้จึงไม่ได้มีความหมายเพียงชั้นผิวที่มองว่าเปหอนการตอบโต้แต่ลึกลงไปกว่านั้นคือการย้ำเตือนให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการรักษาเกียรติภูมิของประเทศ ไม่ว่าประเทศจะมีขนาดพื้นที่หรือทรัพยากรเท่าใดก็ตามต่างก็มีสิทธิ์ในความเป็นเอกราชอย่างสมบูรณ์ในอีกมุมหนึ่งการย้ำเรื่องศักดิ์ศรีของรัฐยังช่วยให้ประชาชนเข้าใจมากขึ้นว่านโยบายต่างประเทศไม่ใช่เรื่องของการอ้อนวอนหรือการอาศัยความได้เปรียบแต่เป็นระบบที่ใช้หลักการเป็นสำคัญทุกครั้งที่ประเทศต้องจัดการประเด็นชายแดนหรือข้อพิพาทต่างๆล้วนต้องปฏิบัติตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งต้องมีการเจรจาอย่างเป็นทางก หารับพิจารณาความมั่นคงความปลอดภัยการค้าชายแดนและผลประโยชน์ของประชากรทั้งสองฝั่งการจะเปิดหรือปิดจุดผ่านแดนจึงเป็นการตัดสินใจที่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความร่วมมือไม่ใช่ความกดดันไม่ใช่การขอความเห็นใจและไม่ใช่การยอมอ่อนข้อเพื่อเอื้อประโยชน์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคำกล่าวนี้ยังเป็นโอกาสให้เราทุกคนใช้เป็นบทเรียนด้านความรู้เท่าทันข่าวสารเพราะเมื่อมีคำพูดทางการเมืองถูกนำเสนอในพื้นที่สื่อย่อมมีความเป็นไปได้ที่จะถูกตีความผิดหรือถูกนำไปสร้างเรื่องราวเกินจริงการเข้าใจแก่นสารของคำพูดว่ามุ่งหมายถึงการประกาศความพักร้องของกัมพูชาในการยืนหยัดบนหลักการไม่ใช่การเผชิญหน้าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ยิ่งเมื่อเพื่อนบ้านมีบทบาทร่วมกันในด้านเศรษฐกิจการค้าข้ามแดนและการเดินทางการรักษาศักดิ์ศรีจึงไม่ใช่การปิดประตูแต่เป็นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับความร่วมมือในอนาคตความเคารพซึ่งกันและกันย่อมทำให้การเจรจาในทุกประเด็นเดินหน้าอย่างราบรื่นและนำไปสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืนของภูมิภาคโดยรวมเพื่อให้ประชาชนทั้งสองประเทศได้รับประโยชน์ร่วมกันอย่างสมดุลที่สุดทั้งหมดนี้ทำให้เรามองเห็นได้ชัดว่าศักดิ์ศรีของรัฐคือพลังที่ทำให้ประเทศสามารถยืนหยัดในเวทีโลกได้อย่างมั่นคงและสง่างามเมื่อเราพูดถึงความเข้าใจด้านกฎหมายชายแดนสิ่งที่สำคัญคือการทำให้ประชาชนตระหนักว่าทุกการตัดสินใจระหว่างประเทศไม่ได้เกิดขึ้นจากความรู้สึกหรือความต้องการเฉพาะหน้าแต่เกิดจากโครงสร้างทางกฎหมายและข้อตกลงระหว่างรัฐซึ่งถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้เกิดความชัดเจนความเป็นระเบียบและความปลอดภัยของผู้คนทั้งสองฝั่งชายแดนหลายครั้งเมื่อสังคมได้ยินข่าวเกี่ยวกับการปิดหรือการเปิดจุดผ่านแดนอาจมองว่าการตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องง่ายๆที่ฝ่ายหนึ่งควรเปิดให้ตามที่อีกฝ่ายร้อง ขอแต่แท้จริงแล้วเรื่องนี้มีขั้นตอนตามกระบวนการทางกฎหมายที่ยึดผลประโยชน์ร่วมกันเป็นหลักไม่ใช่เรื่องของการยอมตามแรงกดดันหรือการอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำประเทศ ในบริบทของกัมพูชาและไทยการจัดการชายแดนจำเป็นต้องพิจารณาหลายมิติทั้งกฎระเบียบศุลกากรความมั่นคงการควบคุมการเดินทางการตรวจคนเข้าเมืองและการป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติทุกอย่างต้องดำเนินไปตามข้อตกลงทวิภาคีที่ลงนามไว้ซึ่งมีความสำคัญต่อการรักษาความสงบเรียบร้อยของพื้นที่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนเช่นการค้าการทำงานหรือการ ลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายล้วนเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการประสานงานอย่างละเอียดรอบคอบการเปิดหรือปิดจุดผ่านแดน จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เป็นผลจากการประเมินร่วมกันอย่างเป็นทางการเพราะในโลกแห่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทุกการตัดสินใจสะท้อนความรับผิดชอบต่อประชาชนทั้งสองประเทศนอกจากนี้ประชาชนยังควรเข้าใจด้วยว่าการทำงานระหว่างประเทศมีความละเอียดอ่อนแม้เพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของนโยบายชายแดนก็อาจส่งผลต่อการค้ารายวันของผู้ค้าตามแนวชายแดนไปจนถึงการเดินทางของแรงงานการปรับตัวของชุมชนและคอ ความเป็นอยู่ของครอบครัวที่เชื่อมโยงกันสองฟากประเทศกฎหมายชายแดนจึงทำหน้าที่เหมือนเส้นที่จะคอยรักษาความสมดุลไม่ให้เกิดความวุ่นวายและไม่ให้ใครได้รับผลกระทบโดยไม่จำเป็นการรู้เท่าทันประเด็นนี้ทำให้เรามองปัญหาอย่างรอบด้านไม่หลงไปกับข่าวลือหรือถ้อยคำที่อาจทำให้เข้าใจผิดความเข้าใจด้านกฎหมายชายแดนจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้สังคมเห็นภาพการทำงานของรัฐได้ชัดเจนขึ้น และช่วยให้เราตระหนักว่าการเคารพกติกาและกระบวนการคือสิ่ง ที่จะทำให้ความร่วมมือระหว่างประเทศเดินหน้าอย่างมั่นคงและมีศักดิ์ศรีเมื่อเรากล่าว ว่าถึงความร่วมมือที่เท่าเทียมระหว่างกัมพูชาและไทย สิ่งที่สะท้อนออกมาชัดเจนที่สุดคือแนวคิดว่าประเทศเพื่อนบ้านควรยืนอยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งอยู่เหนือกว่าหรืออีกฝ่ายต้องเป็นผู้ร้องขออยู่เสมอความสัมพันธ์เช่นนั้นไม่อาจยั่งยืนได้และไม่สามารถสร้างผลประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริงคำย้ำเตือนว่าความร่วมมือควรอยู่บนฐานความเท่าเทียมจึงเป็นแนวความคิดที่มีความสำคัญมากในยุคปัจจุบันเพราะโลกกำลังเปลี่ยนไปสู่รูปแบบที่ทุกประเทศ even the small ones ต้องการความเข้าใจร่วมกัน นะมากกว่าการแข่งขันกันแบบเดิมๆกัมพูชาและไทยมีความเกี่ยวข้องกันเป็นเวลายาวนาน ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจการค้าและแรงงานที่เคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนเป็นประจำสิ่งเหล่านี้ช่วยเชื่อมให้สองประเทศมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นการบริหารจัดการเรื่องชายแดนหรือความร่วมมือด้านการพัฒนาใดๆ จึงควรตั้งอยู่บนหลักการว่าทั้งสองฝ่ายต่างมีคุณค่าและศักดิ์ศรีเท่ากันการเจรจาใดๆจะมีความหมายก็ต่อเมื่อทั้งสองประเทศยอมรับกันในฐานะหุ้นส่วนไม่ใช่ในฐานะผู้ให้กับผู้รับหรือผู้ต่อรองกับผู้ยอมตามแต่เป็นทั้งสองที นาร่วมกันหาทางออกเพื่อให้ประชาชนของตนได้ประโยชน์อย่างสูงสุด ความร่วมมือที่เท่าเทียม ยังช่วยลดความตึงเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด เพราะเมื่อมีความเคารพร่วมกันเป็นพื้นฐานการสื่อสารย่อมเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา ไม่ถูกตีความว่าเป็นการกดดัน หรือข่มเหงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดการเจรจาจึงจะเดินหน้าได้อย่างราบรื่น และช่วยให้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการค้าชายแดนแรงงาน หรือเรื่องความมั่นคงถูกจัดการด้วยความตั้งใจจริงที่จะหาทางออกไม่ใช่เพื่อเอาชนะกันในอีกด้านหนึ่งการเน้นความเท่าเทียมในการร่วมมือยังเป็นบทเรียนให้ ประชาชนเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในยุคนี้ต้องอาศัยความเป็นหุ้นส่วนที่แข็งแรงไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบบนล่างเพราะเมื่อสองประเทศเคารพกันอย่างเสมอภาคการพัฒนาเศรษฐกิจการสร้างโอกาสใหม่ๆ และการรักษาความสงบเรียบร้อยของภูมิภาคก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าทุกการตัดสินใจ จึงไม่ใช่แค่การคิดถึงผลประโยชน์เฉพาะฝ่ายตนแต่เป็นการพิจารณาภาพรวมที่ส่งผลต่ออนาคตของทั้งสองประเทศ ด้วยเหตุนี้ความร่วมมือที่เท่าเทียม จึงไม่เพียงแต่เป็นหลักการที่ดีแต่ยังเป็นหลักฐานที่จะทำให้สองประเทศก้าวไปข้างหน้าบนเส้นทางแห่งความมั่นคง และความเคารพซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง เมื่อมองไปที่บทเรียนด้านการทูตสมัยใหม่ เราจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในปัจจุบันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการใช้อำนาจหรือการกดดันเหมือนในอดีตอีกต่อไปแต่ขับเคลื่อนด้วยการเจรจาที่สุภาพมีเหตุผลและมุ่งสร้างประโยชน์ร่วมกันการที่ผู้นำออกมาย้ำว่าไม่จำเป็นต้องไปขอให้ใครเปิดจุดผ่านแดนนั้น ไม่ได้เป็นการปิดประตูใส่เพื่อนบ้านแต่เป็นการประกาศว่าความร่วมมือควรมาจากความสมัครใจและความเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งนี่เป็นแก่นของการทูตยุคใหม่ ที่เน้นความสมดุลมากกว่าการใช้อารมณ์หรือความกดดันทางการเมืองการทูตสมัยใด มาสอนเราว่าทุกประเทศไม่ว่าขนาดเล็กหรือใหญ่ต่างมีสิทธิแสดงความคิดเห็นและปกป้องผลประโยชน์ของตนโดยไม่ต้องรู้สึกว่าต้องยอมตามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งการเจรจาในยุคนี้ต้องมีความโปร่งใสเปิดกว้างและยืนอยู่บนหลักการอย่างมั่นคง เพื่อให้ทุกการตัดสินใจเกิดขึ้นจากการประเมินข้อมูลจริงไม่ใช่จากการสร้างภาพลักษณ์หรือการตอบสนองต่อแรงกดดันจากสังคมรอบข้าง ยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับชายแดนความมั่นคงและเศรษฐกิจการทูตที่ขาดหลักคิดอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย และนำไปสู่ผลกระทบที่ประชาชนต้องแบกรับในที่สุดบทเรียน สำคัญของการทูตคือการรู้จักใช้ถ้อยคำและท่าทีที่เหมาะสม เพราะในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคำพูดหนึ่งประโยคอาจส่งผลต่อบรรยากาศการเจรจาได้อย่างมาก ผู้นำที่มีวุฒิภาวะทางการทูตจะต้องรู้ว่าการสื่อสารอย่างชัดเจน แต่สงบนิ่งคือวิธีที่ดีที่สุด ในการรักษาศักดิ์ศรีของชาติ ขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านสั่นคลอนการแสดงจุดยืนอย่างมั่นคง โดยไม่สร้างความขัดแย้งเป็นทักษะสำคัญที่ผู้นำหลายประเทศนำมาใช้ในการสร้างความไว้วางใจบนเวทีโลกประชาชนเองก็สามารถเรียนรู้จากหลักการทูตนี้ได้เช่นกัน เพราะในหลาย กรณีข่าวสารที่ถูกนำเสนออาจทำให้เกิดการตีความไปในทางลบ ทั้งที่เจตนาที่แท้จริงของผู้นำมุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจ ไม่ใช่ความขัดแย้งการมองเห็นเจตนาที่อยู่เบื้องหลังถ้อยแถลงต่างๆ จะทำให้เราเข้าใจว่าการทูตไม่ใช่เพียงการพูดคุย แต่เป็นศาสตร์ของการรักษาผลประโยชน์ของประเทศ โดยไม่ทำลายความสัมพันธ์ที่มีคุณค่ากับเพื่อนบ้านการเจรจาอย่างสร้างสรรค์จึงเป็นหัวใจสำคัญของการทูตยุคใหม่ และเป็นเส้นทางที่นำไปสู่ความมั่นคงร่วมกันของภูมิภาคอย่างแท้จริง เมื่อกล่าวถึงความมั่นคงของพื้นที่ชายแดนเราต้องตระหนักว่านี่ไม่ใช่ นะเพียงประเด็นที่เกี่ยวกับการเปิดหรือปิดจุดผ่านแดนเท่านั้น แต่เป็นเรื่องที่ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างลึกซึ้ง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเดินทางความปลอดภัย และความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนสองฝากประเทศ การจัดการชายแดนอย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องคำนึงถึงหลายปัจจัยทั้งความพร้อมของเจ้าหน้าที่ความสามารถในการควบคุมการเข้าออกการป้องกันการลักลอบรวมถึงการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยไม่ทันตั้งตัวจึงไม่แปลกที่ผู้นำจะต้องย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความมั่นคง เพื่อให้ประชาชน ทั้งสองประเทศได้รับผลประโยชน์และความปลอดภัยในระดับที่ดีที่สุดชายแดนไม่ได้เป็นเพียงเส้นแบ่งประเทศ แต่เป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจตลอดทั้งวันผู้ค้าแรงงานนักท่องเที่ยว และรถขนส่งล้วน พึ่งพาความสามารถของระบบชายแดนที่แข็งแรงและปลอดภัย หากเกิดความไม่เรียบร้อยแม้เพียงเล็กน้อย เช่น การลักลอบขนสินค้าการโยกย้ายแรงงานอย่างผิดกฎหมาย หรือการลักลอบขนยาเสพติดสิ่งเหล่านี้ สามารถสร้างผลกระทบต่อทั้งระบบเศรษฐกิจและสังคมได้ทันทีการตัดสินใจเกี่ยวกับจุดผ่านแดน จึงต้องมีการประเมินอย่างรอบด้านไม่ใช่เพียง จากความสะดวกชั่วคราวแต่จากความมั่นคงในระยะยาวที่ส่งผลต่อผู้คนนับล้านยิ่งไปกว่านั้น ชายแดนยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศอยู่เสมอเพราะความมั่นคงที่แท้จริงไม่อาจเกิดขึ้นได้จากการทำงานของฝ่ายเดียว หากต้องเกิดขึ้นจากการประสานงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ความไว้ใจระหว่างรัฐบาลและการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง เมื่อความร่วมมือด้านความมั่นคงเข้มแข็งการเดินทางและการค้าในพื้นที่ชายแดนก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าการท่องเที่ยวหรือการทำงาน ของแรงงานที่ต้องเดินทางเข้าออกเป็นประจำประชาชนเอง ก็ควรเข้าใจด้วยว่าการรักษาความมั่นคงไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อควบคุมหรือจำกัดสิทธิของผู้คน แต่เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่ายการป้องกันปัญหาล่วงหน้าคือการลดความเสี่ยงของเหตุการณ์ที่อาจสร้างความเสียหายทั้งในระดับชุมชนและระดับประเทศ ดังนั้นการมองเห็นความสำคัญของความมั่นคงชายแดน จึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าการตัดสินใจทางนโยบายไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพื่อประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศในภาพรวมด้วยเหตุนี้ความมั่นคงชาย แดนจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้ความร่วมมือระหว่างประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและปลอดภัย การพัฒนาทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ด้านข่าวสารการเมือง จึงเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญ เพราะในยุคที่ข้อมูลไหลเวียนรวดเร็ว และเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องข่าว แต่ละชิ้นสามารถถูกตีความได้หลากหลาย และบางครั้งอาจถูกปรุงแต่งเพื่อสร้างอารมณ์ หรือแรงกดดันต่อสังคม โดยไม่อิงข้อเท็จจริงทั้งหมด เมื่อมีคำพูดหรือถ้อยแถลงจากผู้นำประเทศปฏิกิริยาของสังคม จึงมักถูกขับเคลื่อนด้วยการแชร์การแสดงความคิดเห็นและการตีความโดยผู้รับข่าวซื้อ นางออาจทำให้ความหมายที่แท้จริงของคำพูดถูกเบี่ยงเบน ไปจากเจตนาที่ผู้พูดต้องการสื่อการเข้าใจประเด็นนี้อย่างถ่องแท้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับประชาชนที่ต้องการข้อมูลอย่างถูกต้องครบถ้วนเมื่อเกิดประเด็นที่เกี่ยวข้องกับชายแดน หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากกว่าที่หลายคนคิดข่าวที่นำเสนอจึงควรถูกตรวจสอบจากหลายแหล่งก่อนเชื่อหรือแชร์ เพราะในบางครั้งการรายงานข่าวอาจเน้นมุมที่ทำให้เกิดความตื่นตระหนกหรือทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิด โดยไม่ตั้งใจการฝึกอ่านข่าวอย่างมีสติมองหาเจตนาของข้อความ หามเบื้องหลังและพิจารณากระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของรัฐ จะช่วยให้เราแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริงอะไรเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล และอะไรเป็นข้อมูลที่ยังต้องตรวจสอบเพิ่มเติมทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ยังช่วยให้ประชาชนเข้าใจว่าการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการตอบโต้หรือคำพูดแบบเฉียบพลันแต่ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการที่มีขั้นตอน มีการประเมินความเสี่ยงและมุ่งปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน โดยตรงการตระหนักถึงสิ่งนี้ทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของการบิดเบือนข่าว หรือการสร้างภาพที่ไม่ตรงกับความจริง นอกจากนี้ยังช่วยให้เรามีความอดทนต่อกระบวนการต่างๆ ที่ต้องใช้เวลาเช่น การเจรจาระหว่างประเทศ การลงนามความร่วมมือหรือการวางนโยบายที่อิงข้อเท็จจริงมากกว่ากระแสโซเชียลมีเดียยิ่งไปกว่านั้น ทักษะนี้ยังสะท้อนถึงความรับผิดชอบของพลเมืองยุคใหม่ เพราะสังคมที่มีการคิดวิเคราะห์อย่างรอบด้านย่อมสร้างบรรยากาศทางการเมืองที่โปร่งใส และลดความขัดแย้ง ได้ดีกว่าการตั้งคำถามการหาข้อมูลเพิ่ม และการเปิดใจรับฟังหลายมุมมอง ช่วยให้เราเข้าใจว่าเบื้องหลังถ้อยแถลงแต่ละคำคือการรักษาความมั่นคงของประเทศความร่วมมือกับเพื่อนบก หาและการปกป้องศักดิ์ศรีของรัฐอย่างเป็นระบบไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบที่ถูกนำเสนอผ่านบางข่าวเท่านั้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วการคิดอย่างมีเหตุผลคือเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้สังคมก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบและมั่นคง